คุณผู้ชมครับถึงแม้เขื่อนสิรินธรจะเปิดใช้อย่างเป็นทางการมานานหลายปีแล้วนะครับแต่ปัญหายังคงสะสมส่งกลิ่นมาจนถึงทุกวันนี้ปัญหาดังกล่าวคืออะไรยังไงบ้างและทางออกยังไงเราวันนี้ธรรมาภิบาลจะนำคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันครับ
นับตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างเขื่อนสิรินธรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติสร้างเขื่อน ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บริเวณต้นเขื่อน ต้องอพยพโยกย้ายถิ่นฐานกันหลายหมู่บ้าน ชาวบ้านต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือน เพื่อย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่รัฐบาลจัดให้ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลนิคมลำโดมน้อย เขื่อนสิรินธรเป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทางการเมือง และความเดือดร้อนของคนในพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเจนตาสำหรับการชุมนุมเรียกร้องค่าชดเชยของผู้ที่รับผลกระทบดังกล่าว ทั้งในส่วนกลาง หน้าทำเนียบรัฐบาล ทุกรัฐบาลที่ผ่านมา หรือแม้แต่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่ปัญหาของประชาชน ที่เรียกตัวเองว่าสมัชชาคนจน แต่ปัญหาเหล่านี้ก็ยังเรื้อรังมาจนถึงปัจจุบัน เช่นเดียวกับปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา หน้าสำนักงานอัยการจังหวัดอุบลราชธานี ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อน ประมาณกว่า สามร้อย คน รวมตัวเรียกร้องให้นายเจริญตันชัชวาล อัยการจังหวัด ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการสำรวจรายชื่อผู้ตกสำรวจ จากการสร้างเขื่อนสิรินธร ปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ เร่งสำรวจรายชื่อให้เสร็จ
คือที่จริงนี่เราเรียกร้องที่ดินสิบห้าไร่ครับ ไม่ได้เรียกร้องเป็นตัวเงินครับเป็นเป็นเป็นที่ดินสิบห้าไร่ถ้ารัฐบาลจะจัดงบประมาณนี่เพื่อไปดำเนินการจัดซื้อที่ดินเราก็ยินดีนะครับ
นายวันชัยยังมีสุขแกนนำชาวบ้านอ้างว่าพวกตนเป็นผู้มีรายชื่อตกหล่นจากการสำรวจครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีผู้ได้รับการชดเชยที่ดินทำกินคนละ สิบห้า ไร่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครอบครัว จึงได้ปักหลักเรียกร้องให้รัฐบาลชดเชยเยียวยารายชื่อผู้ที่ตกหล่นบริเวณหน้าเขื่อนสิรินธรมาเป็นเวลา สาม ปี และทางการรับปากจะรีบดำเนินการให้
ที่เข้ามาถ้าสินำเอาข้อมูลเอาหลักฐานนะครับเอาข้อเท็จจริงเอาเหตุเอาผล มาคุยกัน
จนเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาสำรวจผู้มีรายชื่อตกหล่น ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และผู้ที่เป็นทายาทเพื่อรับการชดเชยที่ดินรายละ สิบห้า ไร่ เหมือนกับชาวบ้านกลุ่มแรก โดยตกลงว่าคณะอนุกรรมการจะสำรวจรายชื่อให้เสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ปัจจุบันยังไม่ดำเนินการใดๆ ชาวบ้านมองว่าเป็นเกมของทางภาครัฐ ต้องการถ่วงเวลาให้นานออกไปจึงเรียกร้องให้คณะทำงานรีบทำการสำรวจอีกครั้ง หลังจากมีการแจ้งเจตจำนงของการชุมนุมที่หน้าอัยการจังหวัด เรียบร้อยแล้ว กระบวนการเจรจาก็ได้เริ่มขึ้น โดยชาวบ้านได้ส่งตัวแทนเข้าเจรจาในครั้งนี้ สิบ คนกับคณะของอัยการจังหวัด
รายชื่อที่ตายไปก่อนหน้านี้บางคนเป็นสิบปียี่สิบปีจะไปตรวจสอบอะไรเขา
เรากำลังจะหาคนที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่ต้น ไม่ว่าคนนั้นเนี่ยจะด้วยเหตุอะไรเนี่ยไม่มาขอรับเงินชดเชย หรือว่าไม่ทราบว่าไม่ได้มีการชดเชยก็แล้วแต่
ท่านจะไปเรียกตัวแต่สามร้อยอีกสองร้อยกว่าที่มีมีรายชื่ออยู่ในนี้ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่ห้าที่ใช้ทรสิบสี่เป็นหลักเกณฑ์นี่เขาก็ ไม่ต้องได้ตรวจสิครับเขาก็เสียโอกาสสิครับท่าน
เดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้คุณเจนเจน
ท่านท่านกำลังสับสน
ไม่
ผมว่าท่านไม่มีข้อมูลจริง
ผมผมไม่สับสนหรอก
นะครับแต่มาดูแบบ
ผมเป็นอัยการมา ยี่สิบปีนะเป็นถึงอัยการจังหวัดอุบลราชธานีไม่มีสับสน
แต่มาดูแบบ ท่านครับ ท่านเข้าใจผมหน่อยท่านเป็นนักกฎหมายท่านเป็นนักกฎหมายการแก้ปัญหาการตีความการที่จะไปตัดสินใครผิดใครถูกต้องตัดสินบนข้อมูลความถูกต้องบนเหตุบนผลครับ
การเจรจาในครั้งนี้เบื้องต้นพบว่าจากการตรวจรายชื่อของภาครัฐมีผู้ได้รับผลกระทบระหว่างการสร้างเขื่อนสิรินธรขณะนั้น
จะแม่นกฎหมายขนาดไหนไม่มีเหตุผล
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ครอบครัว ต่อมามีการแยกครอบครัวออกไป และเป็นผู้ที่ตกสำรวจที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาจากภาครัฐเลย สามร้อยสี่ ราย ซึ่งไม่ตรงกับรายชื่อของกลุ่มชาวบ้านที่เสนอมาในขณะนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย ซึ่งคณะอนุกรรมการจะทำการสอบถามเฉพาะส่วนผู้ที่มีรายชื่อตกสำรวจที่รัฐมีรายชื่อไว้ เพื่อให้เสร็จทันตามกำหนดคือ สาม พฤษภาคม นั่นเอง
หากว่าเขาอยู่ในข่ายที่จะได้รับการพิจารณาเยียวยาเนี่ยเขาจะได้อะไรบ้าง ซึ่งก็คร่าวๆก็คือเป็นเงินสดจำนวนหนึ่ง หรืออาจจะมีที่ดินทำกินอีกจำนวนหนึ่งแล้วแต่หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง
คุณผู้ชมครับถึงแม้ปัญหาการเจรจาวันนี้จะไม่ถึงจุดสิ้นสุดเลยทีเดียวนะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกในเมื่อเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับธรรมาภิบาลเกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทุกคน ธรรมาภิบาลทำแล้วดีสังคมดีครับ